ครับสวัสดีทักทายพี่น้องทุกคู่ทุกคนอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ในประเทศไทย หรืออยู่ในต่างประเทศทุกหม่องทุกที่ มื้อนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านบ้านอีกคือเก่าคือเดิมครับผม เปิดภาพมาทักทายกันมื้อนี้ก็บรรยากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าอากาศมื้อนี้ครับพี่น้องผมอ๋อโทษพี่น้องเอ้ยท้องฟ้ามืดมัว ข่าววันว่าพายุสิเข้ามาฝนสิตกหนักวันที่สามสิบวันที่หนึ่งครับพี่น้องผม ซึ่งมื้อเช้ากับฝนตกครับพี่น้องผมอยู่บ้านพ่ออุบลก็ตกแห้งพอสมควรอยู่ครับพี่น้อง ก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งดอกนะครับผม มาถ่ายตอนหลังฝนตกครับพี่น้อง ฮะมื้อนี้ก็มาพ้อกัน กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องผมหลังฝนตกมื้อนี้ก็มาย่างเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนกันครับพี่น้องมื้อนี้ไปไสบ่ได้ เป็นวันเสาร์อาทิตย์ครับพี่น้องผมมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์แม่บ้านบ่อยู่บ้านครับผมไปไสบ่ได้ก็มาหาย่างเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนครับพี่น้องผมไปพี่น้องย่างเลาะเบิ่งสิ่งของหลังฝนตกกันครับผม มาที่สวนหลังบ้านครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ต้นไม้ สิ่งของที่ปลูกไว้ถืกฟ้าถืกฝนพี่น้องผม ไปไปเบิ่งสวนข้างล่างจักหน่อยครับพี่น้อง หลังจากที่ตัดกล้วยว่าไว้ว่าสิเฮ็ดอัน ตัดแต่งสวนก็บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ครับพี่น้องเอ้ยออกไปไร่ไปนาอยู่ ไปเบิ่งไร่เบิ่งนา นี่ครับ เบิ่งสวนข้างล่างป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยน้ำท่วมเบิดล่ะ เบิ่งแหน่ ผมมาตัดต้นกล้วยว่าสิมาแต่งใหม่บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ครับพี่น้องผม นี่ล่ะโอ้พริกถืกฟ้าถืกฝน ฟื้นโตให้บ่น้อพี่น้องเอ้ยช่วงว่างหันบ่ได้มาดูแล เหี่ยวเฉาเบิดครับพี่น้องแห้งเฉาเบิดนี่ผมตัดต้นกล้วยไว้ เอาใบใหม่มาลงครับพี่น้องผมปรับสภาพดินใหม่เพราะว่าดินมันแข็งครับพี่น้องดินมันแข็งปลูกสิ่งปลูกของมันบ่ค่อยงาม นี่ครับผมสิแต่งใหม่สิเฮ็ดใหม่สิเอาแนวอื่นมาปลูกครับพี่น้องปลูกกล้วยไว้เพิ่นบ่ค่อยงามนะครับผม เป็นบรรยากาศหลังบ้านครับพี่น้องเบิ่งท้องฟ้าอากาศ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝน เบิ่งพริกเบิ่งผักครับพี่น้องโอ้ยพริกล้มครับพี่น้องฝนตกใส่ โอ้ย ปักหลักไว้เพิ่นล้มตัวนี้ โอ้ยปักหลักไว้เชือกขาดบ่จักนี่เอาขึ้นก่อน โอ้ยเนาะ เป็นพริกขี้หนูครับพี่น้อง นี่ครับ ไปพี่น้องย่างขึ้นไปข้างบนกันครับผมไปเบิ่งทางหน้าบ้านกันครับบัดนี้ ไปไปครับพี่น้อง ไปดูสวน ทางหน้าบ้านกันครับผม เบิ่งพุ่นนะ โอ้ กล้วยแถวนี้กำลังงามครับพี่น้อง ที่บางนี้มันสูงครับพี่น้องน้ำบ่ท่วมกล้วยก็งามครับผมนี่กล้วยก็สมบูรณ์นะครับผม พวกนี้ดอกเครือโอ้ยเบิดหน่วยแล้วบ่ทันได้ตัดปีไปเฮ็ดอยู่ครับพี่น้องผม นี่เครือบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ไปพี่น้องบ้านไปหน้าบ้านกันครับผม โอ้ยลอดไปทั่วทิศทั่วแดนละบาดนี่ <laughs> ไปไปไปครับพี่น้อง อ่ะตัดภาพมาทางด้านหน้าบ้านกันครับพี่น้องบ้านนี่ ตรงนี้พี่น้องฝนตกมามื้อเช้านี่ตกแห้งพอสมควรเด้ เชอะแฉะเบิดครับพี่น้องผม ไปพี่น้องไปเบิ่งสวนทั้ง สวนถั่วสวนแตงไปเบิ่งบ่อปลาจักหน่อยครับพี่น้องผมล้อมบ่อปลาไว้ไหม เป็นยังไงบูน้ำเต็มมันยังบูพี่น้อง อ่ะก่อนที่ไปทางด้าน สวนถั่วสวนแตงเบิ่งข้างบ้านจักหน่อยครับพี่น้องผมพวกเนี้ย โอ้ยน้ำขังเชื้อแฉะเบิดแล้วครับพี่น้อง ที่หม่องนี้แต่กี้ก็ปลูกของครับพี่น้องมันบ่งาม นะครับผมน้ำมันขัง น้ำมันท่วมครับพี่น้องปลูกไว้ก็ได้ นี่ปลูกพริกไว้ก็บ่ได้ผลครับพี่น้องพวกเนี้ย ปลูกพริกปลูกกะเพราบ่ค่อยได้ผลก็เลยบ่ค่อยปลูกอันนี้แม่บ้านเอาหยังมาปลูกนี่ เป็นมันอิหยังนี่ มันเทศบ่มันเทศมันแก้วภาษาอีสานเอิ้นมันแก้วนะครับพี่น้อง เป็นว่าปลูกใหม่ นี่ครับ น้ำมันขัง ไปครับพี่น้องไปเบิ่งทางพุ่นครับผมไปเบิ่งบ่อปลาจักหน่อย หลังจากที่ล้อม เอากระเบื้องล้อมไว้ครับพี่น้องแต่กี้เอาผ้าเขียวล้อมมันขาดนะครับปลามันออก เบิ่งบรรยากาศ ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย ท้องฟ้ามืดมัวมื้อนี้ฝนสิตกเบิดมื้อบ่จักบูพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังลงเม็ดปล่อยๆอยู่ มื้อเช้านี่ตกแห้งนี่ครับพี่น้องผม ไปเบิ่งบ่อปลาจักหน่อยครับพี่น้องน้ำเต็มหรือยัง นี่ครับ โอ้ยเต็มหรือยังเนาะ ปาดใกล้สิเต็มแล้วตัวนี้ครับพี่น้อง ใกล้จะเต็มแล้วนี่ผมเอากระเบื้องมาล้อมใหม่ครับพี่น้องผม แต่กี้เอาผ้าเขียวล้อมไว้ผ้าเขียวขาดครับพี่น้องฝนตกมายังได้ปลาออกเบิดครับพี่น้องผม ก็เลยเอากระเบื้องมาล้อม ตอนล้อมก็ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งดอกนี่ครับ ล้อมแนวนอนครับพี่น้องผม หลังจากนั้นจังสิหาแนวมาล้อมข้างบนขึ้นอีกจักหน่อยกัน แนวอื่นเข้ามานะครับผม นี่ครับ ยังเฮ็ดบ่ทันแน่นหนาปานใดดอกเพราะเฮ็ดกับฝนตกห่ำนำครับพี่น้อง บ่ทันแน่นหนาปานใดสิมาเสริมอีกอยู่บางเทื่อบางบางจุดก็น้ำสิไหลออกได้นะครับพี่น้องย่านปลารอดออกนะครับผม นี่ครับ เอากระเบื้องล้อมไม้ครับพี่น้องผม น้ำใกล้จะเต็มบ่อแล้วครับพี่น้อง น้ำใกล้จะเต็มบ่อแล้วเบื้องต้นไม้ในหัวในสวนครับพี่น้องบรรยากาศ เออ ถั่วแตงถือฟ้าถือฝน ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำครับมื้อนี้ เบิ่งขนุนก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับพี่น้อง บักมี่บักมี่หรือขนุนนะครับผม เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ลงไปเบิ่งบ่อปลาข้างล่างอีกหน่อยกันครับพี่น้องไปเบิ่งบ่อปลาเก่ากันนะ น้ำเต็มบ่ทั้งปี มื้อเช้านี่ตกแห้งนี่ครับผม อ่าโธ่พี่น้อง คุณนะเต็มเบิดแล้วครับพี่น้องผม ยามมื้อคืนกบเขียดฮ้องสนั่นอยู่ครับพี่น้องผม เนี่ย น้ำก็ไหลขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าผมบ่เฮ็ดนะครับบ่อปลาจุดนี่มันต่ำนะครับผมน้ำท่วมทุกปีเลย ก็เลยยกเลิกครับพี่น้องเฮ็ดไว้ตะกี้เลี้ยงปลานิล ฝนตกมาโอ้ยบ่ทนน้ำเก็บปลาครับพี่น้องปลาขึ้น ออกเบิดครับพี่น้องผมน้ำมันท่วมนะครับตกมาปั๊บก็น้ำท่วมนี่จังซี่ล่ะครับผมพอตกมาก็น้ำท่วมเลยนะครับผมมันเป็นที่ต่ำ ก็เลยเอาไว้บ่อเดียวบ่อเมื่อกี้นะครับผม เอาไว้บ่อเดียว อยู่ที่สูงครับพี่น้องตรงนั้นน้ำบ่ท่วมนะครับผมแถวนี้น้ำท่วมเบิดนี่สองบ่อนี่ผมเฮ็ดไว้ นะครับผม น้ำท่วมเบิดครับพี่น้องผมเบิ่งต้นไม้โอ้ ลู่ลงเบิดครับพี่น้องฝนตกมาโอ้ยฝนลงแล้วครับพี่น้องผม ลงเม็ด คอยตกแห้งมาเรื่อยๆครับพี่น้องตกแห้งมาเรื่อยๆนะครับผม โอ้ยน้ำเต็มเบิดแล้วครับพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้แล้วครับมื้อนี้ฝนก็ตกสิไปนาก็ไปบ่ได้เป็นไดบูน้ำอยู่นาก็ได้พี่น้องเอ้ย ว่าสิออกไปเบิ่งก็บ่ได้ไปดอกมื้อนี้ก็ได้บ่มีผู้อยู่บ้าน น้ำขาดหนีแล้วบ่จักบูพวกเนี้ยน้ำท่วมเบิดแล้วครับพี่น้องผม ท่วมเบิดแล้วเริ่มร้ายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆน้ำก็ได้ พู้นน่ะ ท่วมไปเบิดพี่น้องเอ้ยพวกเนี้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ มันเป็นที่ต่ำครับพี่น้องแถวนี้ พู้นน่ะท่วมเบิดเลย ลงแผ่นกับเป็นทุ่งนาครับพี่น้องเป็นนา นี่ครับ อ่ะมื้อนี้ก็พาพี่น้องทุกคู่ทุกคน ย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศ ในสวน ช่วงฝนตกกันครับพี่น้องผม ก็ประมาณนี้ละสวนพ่ออุบลก็ได้ ส่วนใหญ่ก็เป็นกล้วยเป็นบักม่วงเป็น ของกินเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องผมผสมผสานกันไปเรื่อยๆครับผม ส่วนใหญ่ก็จะหลายอีหลีก็คือบักม่วงกล้วยนะครับผม มี เกือบทุกอย่างนะครับพี่น้องแต่ว่าก็บ่หลายนะครับผมที่จะหลายอีหลีก็คือกล้วยกับบักม่วงนะครับผม ก็เป็นบักนาวแน่ บักเขียบแน่บักฮุงแน่นะครับผม ปลูกผสมผสานกันไปพริกบักเขือไปซั่นนะครับพี่น้องแนวอยู่แนวกินกะเพราโหระพานะครับบางทีละแถวนี้มันต่ำกับพี่น้องน้ำท่วมเบิดนะครับผม กบเขียดห้องสนั่นเสนียนอยู่ยามค่ำกลางคืนนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องทุกผู้ทุกคนย่างเลาะเบิงหัวเบิงสวนช่วงฝนตกกันครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไปซ้ำนี้ครับพี่น้องผม เดี๋ยวจังพ้อกันใหม่คลิปต่อไปให้พี่น้องโชคดีมีความสุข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 คนเด้อครับผม มื้อนี้ก็พี่น้องโชคดีมีความสุขสุขสุขคนครับผมขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆสุขสุขคนครับผมเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม